นี่นะทุกคน
ไปแล้วลูก
เน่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 ทุกคนดูดูนะดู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 เดี๋ยวซูมให้เลย เอา เอาไงครับจังหวะนี้ นี่ทุกคนดูนะ
ทำอะไรอยู่นั่นน่ะ
เอาอุ๊ยนี่ไงทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หล่อมากเลยเนาะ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 
ข้าไปแล้วครับข้าไปแล้ว
เอาหนี
ไปแล้วครับ
Oh no oh no oh no oh no
ไปแล้วครับ
มาเด้
นี่ทุกคนไปนู่นแล้วอู้อู้อู้สปีดความไปใส่
เอาหาไม่เจอเอา
ถ่ายเทปไม่ทัน
ไปเร็ว
นู่นไปนู่นแล้วไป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 
ภาพที่ใจฟูสุดๆเกต
นี่ทุกคนดูดูดู
ขอบอลหน่อย ขอบ้านหน่อยสิ ให้ด้วย
มาไปอีกแล้วไปไปไปเร็ว
นี่เฮ้ยเฮ้ย
ไปมานี่ไป
มาเด้
อ่ะโยนให้น้อง อันนี้ เหนื่อยแล้วปะไม่เหนื่อยยังยัง ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย
นักฟุตบอลนะครับ
speedrun นะครับจังหวะนี้
โอ้ก็อิบมาสิ
เดี๋ยว
เกตเอามาเอามา
ทำไมหนูไม่คาบล่ะลูก
speedrun นะครับ จังหวะนี้
ไปไป วิ่งไปดิให้น้องวิ่งไปก่อน
โยนดิ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
พี่ฮาร์ด
ให้น้องวิ่งไปก่อนเร็ว เร็ว ไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
เอา
เริ่มจะเหนื่อยแล้วมั้งนะแม่ว่า
เอาไปอะไรอ่ะ
เหนื่อยไงเหนื่อย วิ่งเยอะ หนักท้องนะ
พุง อุ้ยอ้ายเลยเนี่ยอุ้ยอ้ายเลยเนี่ยพุงเนี่ย
วันนี้นั่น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 
ออกกำลังกายซะบ้างพุงป่องเลยนะเรา
ปิ้วนู่นนู่นนู่น
โอ้โห
เอออย่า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  อย่าทำ นี่ทุกคนดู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  จังหวะนี้นะครับจังหวะนี้จังหวะนี้เอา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 เฮ้ยเฮ้ย
ชอบนะน่าชอบมาก
ไปเยอะไปเยอะไปเร็ว
ไม่เหงาแล้ว ไม่เครียดแล้วนะมันนี่ไม่ซึม
ไม่ไม่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วมั้ง
ไม่ซึม
ป้อง
คิดถึงลูกบอลเขาอะดิไม่มีเล่น
อ้าวแล้วใครเอาลูกบอลใหม่ไปใส่
แม่ อันนั้นไม่เอาแน่บอกเลยเขาจะเอาลูกนี้แหละต้องเก็บ
พอหยิบไม่ได้ก็ร้อง
รอให้หยิบให้ไปแล้วลูกมานี่อุ้ยพี่ฮาร์ด้
นั่นนั่นนั่น เอ ย
นะ
เข้าไหม
เข้าไหมมันเนี่ย
อ้าวยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ยังยังยัง
เกดแกอัดได้บ้างหรือเปล่าเนี่ย
นั่นแหละนี่แหละนี่แหละ
เออเนี่ยนั่นนั่นน่ะทุกคนดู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 
น่ารักมาก
ทุกคน น่ารักจริงเนี่ยนู่น
ลูกใหญ่ก็ไม่เอา
เอา
เจ๊ไปมาแล้วก็โยนให้ฉัน
ฮะ
นี่ หนูรู้ไหมถ้าเกิดมันเข้าจะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เอ้ามันไม่หนีอ่ะ
เอา
ไม่ให้ไม่ให้ด้วยห่วงด้วยเป็นไงเป็นไงไม่ให้จ้า
มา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 
โยน
ไม่ให้พี่ เอาเอาเอาอู้
โอ้ speedrun speedrun
แรงดีว่ะ
นึกว่าจะอ้วนทุก
ไม่ทุตะหรอก
อุ๊ยมาแล้ว
ข้ามอีกแล้ว เอาก่อนมันนี่ นี่ไงเริ่มมีรอยแล้ว
มีดิฟัน
มีกลิ่นไหม
กลิ่นก็มา
<laughs> ไหนลองหน่อย
กลิ่น
รีโมทไปไหนอะลูก
นี่
โอ้โหเหน็บไปทั้งเก้าเลย
เอามานี่ ไม่เหรอ
ไอ้น้องเห็นโยนไปไกลๆตรงนั้นอ่ะ ไปเอาเลยไปเอาเลย
นี่ครับเอาเอาเอา
เหนื่อยเหรอ น้องเหนื่อยอ่ะแม่ น้องเหนื่อยแล้ว
อยู่